สวัสดีครับพบกับช่องการสุดท้ายนะครับในเกม Minecraft Pocket Edition วันนี้ เรามาทำภารกิจ กันต่อ วันนี้ผมไม่ได้อยู่ที่บ้านผมเองผมมาอยู่ที่ใหม่ ซึ่งผมก็รู้เส้นทางไปบ้านของผมแล้วนะครับ แต่ผมจะยังไม่กลับบ้านจะค้างคืนที่นี่ ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะกลับบ้านไปตรวจสอบอะไรนิดหน่อย ซึ่งผมมาอยู่บ้านหลังที่สองผมเองนะครับเป็นบ้านหลังเล็กๆตกแต่งอะไรนิดหน่อย นะ นะครับ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงขอเอาหนังสือลอง แท็บเล็ต สักครู่นะครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็ ได้เอาอะไรลองมาแล้วนะเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปตรวจสอบอะไรในบ้านแต่ผมจะไม่เขย่าอะไรแรงนะครับเตียงห้องนอนผมจะหัก นะครับ ซึ่งห้องว่างไม่มีอะไร ของก็เก็บอะไรนิดหน่อยใช้ เดี๋ยวเรา จะค้างคืนที่นี่สักคืน แต่ก่อนอื่นเราจะไปทำภารกิจอะไรกัน นิดหน่อย นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นกระบวนนู้นนะครับไปล่าท้าอะไรกันหน่อย เฮ้ย มืดว่ะเดี๋ยว มาได้เวลาเชือดทำกุรบัน <laughs> หลบไปนี่เชือดแกะ เราก็จะมีเนื้อแกะแล้วแต่เราจะไม่กินแจกจ่ายนะครับทำกุรบัน ใครอิสลามรู้รู้แล้วตอบได้เลยครับกุรบันคืออะไรนะครับ ซึ่งผมอะไม่ได้คน ศาสนาเลยนะผมอิสลามนะครับไม่ได้ ไม่ได้พุทธ นะครับ เออ ที่ผ่านมาผมอยากถามว่าเพื่อนๆมุสลิมคนไหนได้ไป ออกอีดแล้วเพื่อนแล้ว แล้วเพื่อนๆคนไหนได้ไปทำฮัจญ์บ้างหรือเปล่าครับเนี่ย แต่ถามผมไม่ผมไม่มีตังค์ไปนะครับครอบครัว ตังค์ไม่ค่อยมี ตังค์ไม่พอนะครับ ต้องมีตังค์เป็นแสนจริงๆผมถึงจะไปได้ตอนนี้ พ่อผมเองก็มีไม่ถึงแสนแล้ว ก็ไปไม่ได้นะครับ นะ อ่าเดี๋ยวเราค้างคืนที่นี่กันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันพรุ่งนี้นะครับ ผมรู้เส้นทางไปแล้ว เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยหลงแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะ อ่าจะมืดแล้วเดี๋ยว ผมจะจะไปนอนนะคะคือ เดี๋ยวขออนุญาตขอไปฉี่แป๊บนึงนะผมปวด อ่ะเดี๋ยวนอนก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมจะตัดให้นะครับช่วงนี้ ครับ ฮัลโหล แป๊บนึงปวดปวดฉี่สัตว์ ดูแล้ว เดี๋ยวจะดู เดี๋ยวจะไปดูคลิปที่แกส่งมา ฮัลโหล ว่ากำลังจะดูคลิปแต่ว่าปวดฉี่เฮีย เนี่ยเดี๋ยวโชว์อะไรให้มึงดูรับรอง มึงตลกขำแน่มึงดู นี่ไง เอา เหี้ย โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ออกมาจากบ้านของผมแล้วแต่ผม ไม่ใช้วิธีจริงๆแล้วครับ ถ้า เราจะไปบ้านของผมนั้นอะข้ามภูเขาลูกนี้ก็ได้หรือจะอ้อมมาตามเนี่ยภูเขานี้ก็ได้ครับถ้าข้ามภูเขาจะเร็วกว่าแต่ข้อเสียคือเราต้องปีนนะครับ เรานั่นธรรมดาไม่ได้ผมก็เลยใช้ทางอ้อมเพราะผมขี่ม้ามา ฮึบจ้ะ ลูกเดินทางไหวไหม ไหวฮะ ลูกอย่าเหยียบมันอันตราย โอ๊ย เกือบไปแล้วไหมลูก โอ๊ย เอาลูก ตอนนี้ถึงบ้านเราแล้ว ข้ามแม่น้ำตามเคย อ่า เดี๋ยวพ่อจะละพาลูกไปแล้วกันนะ แต่ว่าพ่อขี่ข้ามไม่ได้ เอาขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย โอ๊ย อ่า นะครับ ถึงบ้านเราแล้วนะฮะ แม่คิดถึงจังเลยไม่ได้มาตั้งนาน เรามาทั้งตัวและหัวใจ เปิดประตู ปิดประตู มา ลูก เป็นไงเราได้กลับมาบ้านของเราแล้ว คุยเดินชนต้นไม้ เฮ้ย ทำไรเนี่ย อ่ะลูกเรามาตรงนี้เลย อ๋อ ทุกตัวอยู่ครบนะ ไม่มีใครหายล่ะ เอ้า ฝนตก แหม่ ไม่ดีเลย ถึงบ้านเลย เราไม่ได้มานาน สงสัยเราต้องเข้าไปดูในบ้าน เราไม่ได้อยู่ที่นี่มานาน ดูสิเป็นไง ไหนดูสิเป็นยังไง คิดถึงจังเลย ไม่ได้มาตั้งนาน ดูสิ ตรวจสอบความปลอดภัยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่หรือเปล่า แง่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  อ่า คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวขออนุญาตเลย คุณผู้ชมครับ คุณสังเกตไหมฮะ ใครที่ติดตามไอ้เหี้ยโอโอซาบิทีวีอะไรของแม่งอยู่นะ ผมขอบอกว่าห้องแม่งมืดมาก ห้องสตูดิโอถ่ายทำแม่งอะ เหี้ยแม่ง ห้องมืดชิบหาย ใครจะไปรู้ว่ามันห้องอะไร แต่ผมอยู่ในห้องนอนผมเปิดไฟสว่างจ้าเนี่ย ห้องนอนผมเองนะครับ เดี๋ยวขึ้นห้องแป๊บหนึ่งขึ้นไปดูที่ในห้องนอนเรา ปิดประตูนี้หน่อย ตอนนี้ของเราเก็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เราเก็บไว้ไหน ดาบร้อยร้อยอะไรล้านเปอร์เซ็นต์ เราเก็บเอาไว้ไหน เดี๋ยวนะ น่าจะห้องนี้ละมั้ง ไอ้เน่ เปิดไฟทิ้งไว้ทำไม
ฮะ
เปิดทิ้งไว้ทำไม อ่ะเจอแล้ว
ไม่รู้ว่าเปิดไฟข้างล่างทิ้งไว้ทำไม
อ้าย นี่ อันนี้ฟัง อ่ะ เราจะไป สัตว์มาเชือดกันนะ ผมมีดาบพลังมหาศาลอยู่นะครับ เชือดตายแน่นอน ไป แกะแพะมาสักตัวมาเชือด ช่วงนี้วันตัสรีด้วย เชือดแกะเชือดแกะปึ๊บ ที่เราเห็นแกะมันผสมพันธุ์เจอแล้ว แกะผสมพันธุ์ แกะผสมพันธุ์ไง อันนี้ไม่เอาทิ้งไป กูเห็นมึงผสมพันธุ์กันนะ น้อยหน่อยหน่อยหน่อย มึงตายแน่ๆอีกตัวนึงอยู่ไหน นี่แหละ ใช้ดาบ เอ็นฉันเชือดเชือด อ่าครับ วันนี้ขอจากกันในบรรยากาศที่ฝนตกนะครับ ผมขอลาตัวไปก่อน สวัสดีครับ